อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จัดแล้วก็น้องๆนะคะ ทีมอัลฟานะคะจะไปถ่ายรูปกันนะ อันนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์ของทีมเราเนาะ น้องๆก็ตื่นกันแล้วนะคะ อาบน้ำบ้างไม่อาบน้ำบ้าง เพราะอากาศตอนนี้คือหนาวมาก สิบห้า องศา ณ เวลา แปดโมงเช้า คือเมื่อเช้านึกว่าจะตายค่ะห้องน้ำแล้วทุกคน สภาพนี้ก็หน้าสดไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งหน้าที่สตูนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะว่าทีมของเรานะคะจะถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงกัน เพราะว่ารูปที่ใช้ในการแข่งขันโปรลีกกันแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่จริงๆมันเป็นเสื้อนะคะ เสื้อยืดเฉยๆเนาะที่เราถ่าย แต่ว่าชุดจริงๆของเราเนี่ยเป็นชุดนักเรียน <laughs> จะไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาหลายปีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปดูแล้วกันเนาะใส่ออกมาแล้วจะแบบจะรอดหรือเปล่า <laughs> ไปเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาถึงสตูดิโอแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากการทำผมก่อน จะทำคนแรกทุกงาน ดูกันค่ะว่าทรงผมวันนี้น่าจะเป็นทรงอะไร แต่น่าจะทรงทรงเดิมของเราแหละเพราะของเราจะเป็นสไตล์แบบว่าเปิดข้างนะคะ แล้วก็ผมตรงเนาะที่ทำลอนแล้วมันไม่ขึ้นนะทุกคน ไม่ใช่ไม่เคยลองทำนะ ลองลองไปดูตอน เค โอ จี อ่ะ คือแบบทรงอื่นมันไม่รอด อ่ะเดี๋ยวมาดูช่างเขาทำผมกันนะคะ อันนี้เป็นน้องน้องพฤกษ์นะคะ เป็นช่างทำผมของเราในวันนี้ทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นหน้าหลังจากที่เรานั่งแต่งหน้าจนเสร็จแล้วนะนี่คือให้ดูแบบชัดๆเลยนะสวยกว่าแต่งเองเยอะเลย แล้วก็อันนี้เป็นชุดแรกนะคะที่เราจะถ่ายกันนะ ซึ่งเป็นเสื้อยืด JAS Academy นะคะจริงๆวันนี้มีถ่ายสองชุดเนาะแต่ตัวจัดเองเนี่ยมีถ่ายสามชุด จะมีคอสเพลย์ด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวดูชุดรวมๆของจัดก่อน
จอสี่จอนะครับโอเคครับ อันนี้เอาค้อนตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมานะครับเนาะ
คนต่อไปใครถ่ายลูกเต๋า
ต่ออะไร
อันนี้นะคะของจ้าดาถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นคิวของลูกเต๋าถ่ายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นของน้องๆอีกห้าคนเนาะรวมถึงพี่แคปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวซีซั่นนี้น่าจะมีรูปลงตลอดทั้งซีซั่นนะเออเด็กพวกนี้มันดูมันเล่นกันดิ เล่นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็หกล้มเดี๋ยวก็เจ็บกันหรอกโอ้โหดูกันป่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกเต๋าถ่ายกันค่ะมา
ฝั่งขวากลางเกิน
สบายสบายนะเพลงสบายสบาย
ฝั่งขวาหนีบมานิดนึง
ชินยัง ยังไม่ชินอีกเหรอ ก็จะตื่นอีกโอ้โห แต่รอบนี้น่าจะได้รูปสวยอยู่ เดี๋ยวรอดูรูปลูกเต๋าเลย
เย่
พี่นับก็ได้นะ
เย่อะไรอีกหนึ่งสองสาม
อันนี้นะคะเป็นน้องๆในทีมอัลฟาเนาะตอนนี้บอสก็ถ่ายรูปนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้มันก็จะแดดแล้วก็แบบแสงตกลงมาแบบแปลกนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าทีมเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่กันในนามของทีมจัดอัลฟาเนาะก่อนหน้านี้ตอนนั้นเราเข้ามาอยู่กับพี่ได้กี่เดือนแล้วนะ
นานมากครับพี่
น่าจะเป็นรุ่นแรกอะใช่ไหมของเราอะ
ใช่พี่
มามาเป็นทีมที่สี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ตอนนั้นมีทีมอะไรตอนนั้นอะหลักๆอะจะมีทีมปิ่นโต แล้วก็ม
ใช่
เรดาร์
ีพี่เมฆอะนิวเยียที่แยกออกมาทำอีกหนึ่งทีมอ่าแล้วก็อีกทีมหนึ่งทีมอะไรนะที่มา เอส พี เอส ป่ะ
ใช่
เอฟพีเอส
อ่าเอส
ไอพีเอ
พี เอส แล้วก็เราก็ตามมาเป็นทีมที่สี่ก็คือทีม
ไม่มีชื่อทีม
ไม่มีชื่อทีมครับ
ไม่มีชื่อทีมแต่ก็คือแบบมากันเป็นทีมเสร็จแล้วทีเนี้ยตอนนั้นเราคิดชื่อทีมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ให้พี่บาตั้งให้ให้โค้ชตั้งให้ก็เลยเป็น Just Alpha แล้วก็ตอนนั้นอะเราเข้ามาได้ยังไงนะใครแนะนำเข้ามาหรือว่ายังไงนะ
พี่นิวเยียร์ตีเบต้า
อ่าพี่เมฆพี่เมฆแนะนำเข้ามาตอนนั้นใช่ไหมเราไปรู้จักกับเมฆได้ไงอะตอนนั้น
ตอนนั้นหาเดิมพันสี่สี่ชนตี้ครับ
ชนตี้แล้วเล่นกับตี้นี้แล้วแบบ
แล้วก็ ได้ตังค์
ได้ตังค์
ครับได้ครับ
ไอ้โฟกมึงอย่าหลบหลังพี่มึงมานั่งตรงนี้เลยขยับมาขยับมาเออนี่จะได้เห็นหน้าครบๆเออใช่ตอนนั้นเหมือนพี่เมฆอะเมฆเองก็แนะนำพี่มาเหมือนกันว่าเออเนี่ยมันไปเล่นกับแกแล้วแบบเสียตังค์ให้แกบ่อยก็เลยเออลองแนะนำเข้ามาเฮ้ยทีมนี้ตึงทีมนี้ตึงก็ลองเอามาสี่สี่ลองเอามาชนกันก็เออเห็นน้องมันก็มีแววดีแล้วคือตอนนั้นอะ line up เรามีใครบ้างนะ
ดูจังโฟกี้แล้วก็ผมแล้วก็
ตอนนั้น
แล้วก็
ตอนนั้นเป็นไอเปามั้งดาร์ก
น้องดาร์ก ชื่อเปา
อ่าน้องเปาแต่ตอนนี้
ครับ
line up หลักของเราเป็นสามคนก็คือมีไมค์มียูมีโฟกที่อยู่กันแบบมานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้มีบอสมาเสริมบาลอสเนาะมาเสริมให้ตอนซีซั่นนี้ที่คัดกันเข้ามาผ่านเข้ารอบมารอบนี้สำรองเราซีซั่นนี้คือใครนะ
เดอะปังครับ
เดอะปังเดอะปังจริงๆเป็นผู้เล่นในโปรลีกซีซั่นที่สี่ป่ะ
สี่
น่าจะสี่เออถ้าจำไม่ผิดอ่ะสี่ซีซั่นที่สี่ตอนนั้นใช่ก็สี่คนนี้ก็จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หมดเลยนะคะปกติเราซ้อมกันยังไง
ซ้อมกันธรรมดานี่แหละพี่ก็ไม่ไม่ได้อะไรเยอะแยะ แต่ก็ซ้อมหาเงินนะพี่ ครับ
ตั้งเป้าหมาย
อ๋อเน้นเน้นหาตังค์
เน้นหาเน้นหาตังค์ทางเกมครับ
เน้นหาตังค์ในห้องซ้อม
ใช่ครับ
ได้ต่ออาทิตย์หนึ่งอะเราได้กันเยอะไหมแบบหารกันอะ
เขาเรียกว่าเป็นช่วงนี้ว่ะ
เป็นช่วงดีกว่าพี่
เป็นช่วง
มันเป็นฟอร์มของทีม
อืม
อาทิตย์ไหนมาดีก็ได้เยอะพี่
อืมแต่ถ้าไหนอาทิตย์ไหนแบบเล่นแล้วแตกไวเล่นแล้วตกรอบก็
ครับ ตกไว้นั่น
ติดลบ ติดลบก็ต้องหมุนเงินกันก็ต้องบริหารเงินกัน
ติดลบ
แล้วก็แบบเวลาค่าห้องทรงห้องซ้อมอะไรอย่างที่เรารู้นะเพราะ Free Fire ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีค่าห้องซ้อมนะคะ ซึ่งอันนี้เราบริหารเงินกันยังไง เพราะว่าแบบน้องๆหลายๆคนแบบเฮ้ยอยากจะหาสปอนอยากจะให้เขาแบบให้สปอนมาจ่ายค่าห้องให้ แต่ว่าอ่าเขาเรียกว่ายังไงพอไปลงซ้อมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่สามารถบริหารเงินได้เออเพราะบางที่แต่ละที่เขาก็จะดูแลไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยของเราเราบริหารเงินกันยังไง
มันมีเคยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับก็แบบ
ช่วงติดลบ
ช่วงที่ติดลบแล้วก็ไม่มีสปอนช่วงที่ก่อนเข้าสังกัดครับ
เออก่อนก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์เนาะ
ใช่ตอนนั้นไม่คิดว่าจะหาสังกัดด้วยซ้ำพี่เพราะว่ามันยังไม่ไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งพอ
มันยัง
อืม
มันยังไม่นิ่งพอ
ตอนเข้ามาช่วงแรกๆกลัวไหม
ก็กลัวกลัวแบบ
กลัวโดนกดดัน
ใช่กลัวกลัวแบบเราผลงานไม่ดีพอแล้ว
ใช่
แล้วจะหลุดหรืออะไรเงี้ย
เขาจะมาผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เกรงใจด้วยอีกอย่างหนึ่งก็แบบถ้าเราไม่มีผลงานมาเลยเราก็ไม่ควรมีสังกัดด้วยซ้ำความคิดผมตอนแรกอะตอนแรกผมไม่เคยคิดว่าจะมีสังกัดเลย
อ่า อ่าในความคิด
ก็ทำทีมกันมาแล้วก็พี่เมฆบอกแนะนำมาว่าสังกัดนี้ก็บริหารดีดูแลดีแล้วก็ดีมาก
อืม อ่า อ่าฮะ
ผมก็อยากลองแล้วก็ชวนพวกนี้มาครับ
เพราะว่าเห็นน้องๆหลายๆคนแบบอ้าพี่จัดอยากมา test สังกัดอยากมา test สังกัดคืออันนี้พี่บอกก่อนนะคะว่าอยู่กับพี่อ่ะพี่ไม่ได้ให้เงินนึกออกไหมพี่ไม่ได้ให้เงินน้องๆแบบทุกคนทุกทีมคือเราอยู่กันแบบว่าเราใช้ผลงานเข้าแลกอ่ะอย่างทุกเดือนเราจะมีจัดอันดับโปรเจกต์ใช่ไหมเออเราก็ต้องเราก็ไปดูกันตรงนั้นแหละว่าน้องอ่ะอยู่ในคลาสไหนคลาส
ใช่ ใช่
S คลาส A หรือว่าคลาส B ซึ่งในแต่ละคลาสก็จะได้รับการดูแลต่างกันไปตามลำดับเราจะมีโค้ชนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าน้องจะเข้าหาตัวของโค้ชเองหรือเปล่าอ่าเพราะว่าพวกพี่เองเนี่ยก็ไม่สามารถดูได้นะว่าน้องเนี่ยต้องการอะไรมีปัญหาอะไรซึ่งถ้าเราอยู่กันนะจุดๆเนี้ยเราต้องคุยกันตรงๆเว้ยเอออย่างเวลาเรามีปัญหาเราก็คุยกับพี่บาสตรงๆถูกไหมเออคุยกันเลยว่ามีปัญหาอะไรที่มีปัญหาอะไรช่วงนี้ใครเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยอ่ะอย่างมายเคยมีปัญหาไหมแบบช่วงไหนที่แบบมีปัญหาหนักๆแล้วแบบต้องการคำปรึกษาเราเคยปรึกษาอะไร
เคยครับเคยปรึกษาเรื่องส่วนมากอารมณ์มากกว่า
อารมณ์
มันเป็น feel ในในการซ้อมทีมแล้วแบบผลมันออกมาแย่อะครับมันก็หงุดหงิดอ่ะมันไม่มีผลงานแล้วก็ผลงานออกมาแย่แย่กว่าที่เคยทำมาอะไรแบบประมาณเนี้ย
อ่า
สิ่งที่เราไม่เคยไม่ควรพลาดแต่เราพลาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วของยูอ่ะยูเคยอะไรไหม
อยู่ก็การเนี่ยแหละอารมณ์อย่างนี้แหละ ไม่เข้าใจกันอย่าง
ก็
ไม่เข้าใจกัน
เงี้ย ใช่
อ๋อทะเลาะกันแล้วของโฟกอะโฟกมีไหม
ทะเลาะกัน ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โฟกมันเป็นคนพูดน้อยอ่ะจริง
โฟก โฟกี้ โฟกี้ไม่ค่อยมีปัญหา
เออมันเป็นคนพูดน้อยส่วนใหญ่เราก็จะแบบเป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องในเกมอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่
ปวดอ่ะ
มากกว่าอ้าวไอไอบอสมาแล้วว่ะบอสไอบอสสวัสดีครับนี่กำลังคุยเรื่องทีมกันเลยแล้วช่วงนี้ซ้อมเป็นยังไงกันบ้างเล่นกันก็เรื่อยๆ
ก็ ฟอร์มตอนนี้ก็เริ่มดีอยู่พี่สองสามวันเนี้ยเริ่มดีครับมันก็ไม่แย่
ตอนนี้นะคะเราก็เลิกกองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะห้าโมงยี่สิบสี่แล้ว เดี๋ยวนี้ไปกินปิ้งย่างกันน่าจะพาทุกคนไปกินปิ้งย่างกัน <laughs> เออวันนี้เหนื่อยมากคือรูปก็น่าจะได้แบบหลายพันน่าจะเป็นพันน่ะจากทรงแล้วน่าจะเป็นพันเพราะเราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ ยาวมาจนถึงตอนนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าเย้ อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเปล่าคนเหนื่อยไหม สนุกเนาะวันนี้
สนุกมาก
สนุกแล้วเดี๋ยวรอรูปเดี๋ยวเรารอคัดรูปแล้วก็เลือกรูปนะคะแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เห็นรูปลงใน Fanpage เรากันหลายรูปอยู่เพราะว่าตัวจัดเองจะถ่ายสามชุดถ่ายเสื้อจัด Academy เนาะถ่ายอ่าชุดนักเรียนนะคะจัด Academy แล้วก็ชุดคอสเพย์ลูกเต๋าก็เหมือนกันสามชุดเหมือนกันแล้วคือแบบแล้วชุดคอสเพย์เรา <laughs> คือจัดอะใส่ไม่ได้คือคนละไซส์กับลูกเต๋าลูกเต๋าใส่แล้วแบบพอดีจัดแล้วคือจะแต่งชุดคอสเพย์นานมากกว่าจะใส่ได้ทุกคนแบบยัดแบบโคตรของโคตรของโคตรของโคตรยัด ต้องมารอดูกัน ฮัลโหลทุกคนโบกมือหน่อย